สวัสดีค่ะ ชื่อป้าเพน ตอนนี้อายุ 53 พออายุเริ่มมากขึ้น ร่างกายก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรือสุขภาพ โดยเฉพาะไขข้อเสื่อม เวลาเป็นทีนี่ทรมานมาก ปวดสุดๆ จนทำงานบ้านไม่ไหว ลูกเขาก็จะมาเห็นอาการของเราบ่อยๆ ก็เลยไปหาตัวช่วยมาให้ นี่เลยค่ะ ออสเตรเลีย Astaxanthin Complex นำเข้ามาจากอเมริกา อุดมไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง เข้มข้นถึง 60 มิลลิกรัม ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเลยนะ ยังมีโคเอนไซม์ Q10 และสารสกัดจากน้ำมันงาดำ ช่วยป้องกันโรคไขข้อ ข้อเสื่อม ข้อบวม ลดการอักเสบ ช่วยดูแลในเรื่องผิวพรรณ ชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอย ช่วยบำรุงระบบประสาท ดวงตา หัวใจ แล้วก็กระดูก ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมาก ได้มาตรฐานการผลิต GMP Quality และผ่านการรับรองจาก อย. ทานต่อเนื่องได้ยาวๆ ทานทุกวันเลยค่ะ วันละ 1 เม็ด ทานมาได้ 2 ถึง 3 เดือนแล้ว ได้ผลดีเกินคาด ไออาการที่ปวดข้อตามร่างกายที่เป็นบ่อยๆ เนี่ย มันค่อยๆ ดีขึ้น อาการปวดตามข้อตามร่างกาย อย่าปล่อยให้เรื้อรัง เพราะปวดแต่ละทีมันทรมาน ลองให้ออสเวลไลท์ Astaxanthin Complex ตัวนี้เป็นตัวช่วยเหมือนป้าเพนสิคะ